นะมาฟังพระครูวินัยทรบุญยกรปิยสีโลนะรองเจ้าวาดวัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกากราบอาราธนาครับ
ขอโอกาสถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับ และก็เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายที่รับฟังในขณะนี้ และก็ย้อนหลังก็ตาม เวลาเราจะมองอะไรเนี่ย มันก็จะมีหลากมุมมองใช่ไหมครับ แต่ละรูปแต่ละประสบการณ์ก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ก็เชื่อแน่ว่าญาติโยมที่ฟังในรายการในขณะนี้จะได้ข้อคิดมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ในแต่ละคนแต่ละท่านด้วย คราวนี้ในมุมมองของแต่ละคนน่ะ เราจะมองแบบแยกส่วน หรือจะมองแบบองค์รวม <laughs> นะครับ มองเห็นความเชื่อมโยง หรือจะมองเห็นความขัดแย้ง เราจะมุมมองในมองไหนนะครับ ผมก็จะขอมองในมุมมองของกับผมเองนะครับ ว่าผมมีมุมมองว่า เรื่องของงานกฐินเนี่ย ทางกฐินทำไม ทำไมต้องกฐิน ปกติแล้วการพระศาสนาน่ะ ถ้าจะบอกว่าศาสนามันจะมีอยู่ห้าส่วน ศาสดา ศาสนธรรม ศาสนิก ศาสนวัตถุ และก็ศาสนพิธี ห้าอย่างนี้จะมีความเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์กันและกัน ถ้าเรามองขัดกันก็คงขัดนะครับ อะไรก็คงจะก้าวต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามองว่าห้าอย่างนี้มีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์ เราก็จะมองเห็นความ ความสำคัญของ ของสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น กฐินก็เช่นเดียวกันครับ การกฐินเนี่ย ถ้าผมมองแบบองค์รวมมองแบบความเชื่อมโยงในหลายๆมิตินะครับ มิติที่หนึ่ง ถ้าเรามองเรื่องของศาสนา เรื่องของพระพุทธศาสนา แน่นอนว่าอย่างที่อาจารย์เจ้าคุณฤทธิ์ท่านว่าเป็นการรักษาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อันนี้แน่นอนครับ พอเมื่อกี้อาจารย์ประภาสท่านยืนยันชัดเจนว่ากฐินพระได้ผ้าศรัทธาได้บุญวัดได้ทุน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรากฏจริงในสังคมปัจจุบัน เพราะว่าการทำบุญกฐินเนี่ยนอกจากจะเป็นสังเคราะห์แก่พระภิกษุแล้ว ปัจจัยที่ได้มาก็เป็นอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา เรื่องของศาสนาศาสนาวัตถุ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นความจริงที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบัน ท่านจะบอกให้ศาสนธรรมก้าวหน้า แต่ว่าศาสนาวัตถุ มีปัญหาที่ไม่เหมาะเกื้อกูลแก่ผู้ปฏิบัติธรรมได้ อันก็คงจะ การพระศาสนาก็คงจะไม่ก้าวหน้าสืบต่อไปได้ วัดของผมเนี่ย ผมทอดกฐินมา ใช่ครับ ผมก็เอาปัจจัยจากกฐินนั่นแหละครับ เอาไปในการ ไปบำรุงวัดไปปลดหนี้ไป บำรุงค่าน้ำค่าไฟอย่างที่พระอาจารย์ท่านว่านะครับ ส่วนผ้าก็พระท่านก็อุปโลกให้ปีนี้ให้เจ้าอาวาสท่านครอง ปีหน้าก็อาจจะมีพระรูปอื่นครอง ก็จะสับกันอุปโลกกันในหมู่คณะสงฆ์กันเองนะครับ ในบางที่บางบางวัดเนี่ยก็จะมีการเทศนาธรรม ญาติโยมก็มีถือโอกาสเนี่ยได้ฟังธรรมด้วย ได้สมาทานศีลด้วย ได้นั่งสมาธิภาวนาด้วย อย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปวัดสุทธาวาสหรือวัดไซ ก่อนที่พระอาจารย์ท่านจะให้ญาติโยมได้ถวายกฐิน ท่านก็ให้ญาติโยมนั่งสมาธิ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วก็แผ่เมตตา เนี่ยญาติโยมก็ได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญด้วย นั้นมองของมิติพระศาสนา เราจะมองเรื่องการอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาในห้ามิติดังกล่าว เรื่องศาสนาบุคคล เรื่องศาสนพิธี ศาสนธรรมต่างๆ แต่ญาติโยมก็มีโอกาสได้สั่งสมบุญ ได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรม ทานศีล ภาวนาศีล สมาธิ ปัญญา เครือบควบคู่กันไปด้วย มองเรื่องมิติของด้านสังคมครับ กฐินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำคนเดียวแล้วจะทำสำเร็จได้ บางอย่างต้องอาศัยคนกัลยาณมิตร อาศัยญาติธรรม อาศัยเพื่อน อาศัยคนนั้นมาช่วยกันทำ เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี ความร่มเย็น ความสงบสุข ออกจากกลับจากงานกฐินไป อู้ยิ้มเบิกบานหน้าตาแบบแจ่มใส อู้ได้บุญเต็มที่ ได้มาพบเจอพบปะกับเพื่อนฝูง ได้เจอครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ บางวัดบางที่มีการแสดงออกทางวัฒนธรรม เอาเด็กนักเรียนมาแสดงวัฒนธรรม เอาครูอาสามาแสดงทางวัฒนธรรม เอาพ่อแม่ เอาคุณยายคุณยายทั้งหลายมาออกกำลังกายมาแอโรบิกแดนซ์มาทำอะไรทั้งหลายเป็นต้น เป็นการออกกำลังกายเป็นมิติเรื่องสุขภาพไปในตัวด้วย สุขภาพกายสุขภาพจิตเรื่องสุขภาพทางสังคมเข้ามาด้วย เนี่ยถ้ามองแล้วเรื่องสังคมมันก็จะได้ประโยชน์อยู่ที่ว่าเราจะสร้างสรรค์กิจกรรมอย่างไรให้เกิดประโยชน์ มองถึงเรื่องเศรษฐกิจครับ ว่าจะถึงงานกฐินมาทีนะ โอ้ญาติโยมต้องเตรียมและต้องเตรียมอะไรมาถวายบ้าง จะต้องนิมนต์พระมากี่รูป ต้องเตรียมเอ่อบัตเจ็ตเท่าไหร่ที่จะมาทำบุญ ต้องเตรียมไปซื้อข้าวปลาวัตถุดิบเพื่อจะมาปรุงอาหาร เกิดการใช้จ่าย เกิดการใช้สอยในสังคมฮะ เรื่องปาก เรื่องปาก เรื่องท้อง เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องการจับจ่าย เรื่องหนี้สิน เรื่องความยากจน อันเนี้ยมันจะเป็นการแก้ไขปัญหา การก่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจด้วย เนี่ยฮะ ผมมองว่าเรื่องของกฐินมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องผ้า เรื่องของกฐินมันไม่ใช่เรื่องของหน้าตา เรื่องของกฐินมันไม่ใช่เรื่องของสังฆทาน เป็นไม่ใช่เรื่องสังฆกรรม มันเป็นเรื่องของสังฆสามัคคีด้วย มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ มันเป็นเรื่องของสังคม มันเป็นเรื่องของศาสนาที่มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันด้วย เมื่อเราทำแบบนี้ เราทำอย่างถูกต้องตามธรรมวินัย ถูกต้องตามบริบทของสังคม ถูกต้องตามที่ควรจะเป็นกิจกรรมกฐินนั้น มันก็จะเกิดประโยชน์ อานิสงส์มากมายมหาศาล และก็รอบด้าน แน่นอนว่าจะได้สมชื่อกับคำว่าเป็นกฐินใช่ไหมครับ อาจารย์ ศึกษาให้มาก ปฏิบัติให้มาก ไม่ลืมของเก่า ไม่เมาของใหม่ โลกก็อย่าให้ช้ำ ธรรมก็อย่าให้เสีย เอาละจะมองอะไรก็มองแบบองค์รวม มองเห็นความเชื่อมโยง แล้วจะเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญ